กริชเล่มนี้นะครับ บ้านเดิมอยู่ที่โตติเตนะครับ ปัตตานี ก็มีความน่าสนใจอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ซาเปหรือว่าเรือฝักของกริชเล่มนี้ใหญ่มาก ถ้ามาเลก็จะเรียกว่าซาเปปาโมกา ก็นานๆเจอที ในอดีตคนที่จะถือ ซางงหรือว่าฝักกริชในรูปแบบของซาเปปาโมกาขนาดใหญ่อย่างนี้ก็คือระดับปะฮาลาวันขึ้นไปนะครับปะฮาลาวันถ้าเทียบปัจจุบันก็ หัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าตำบลพวกกำนันในอำเภออย่างนี้นะครับ ก็จะถืออันนี้โดยเฉพาะให้เห็นว่าเป็นหัวหน้า นะครับ เล่มนี้ด้ามจะเป็นปาตอติกอ ลักษณะที่ก้มหน่อย ถ้าทางไทยเราก็คงจะเรียกเป็น บางคนก็เรียกว่าหัวจิ้งเหลน บางคนก็เรียกว่าลูกไก่คอยบออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ ส่วนดอกก็จะเป็นทองเหลือง อันนี้แกะลายตื้นๆ เป็น ลาย ดอกพิกุลนะครับ บงอตันยง นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็มีหลุดล่อนไปบ้าง โดยรวมก็ยังสมบูรณ์มากนะครับ เรามาดูใบกัน ใบกริชเล่มนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโดยรวม ก็จะเป็นใบกริช บุกิสอย่างปัตตานีนะครับ แต่เล่มนี้จะเป็นถ้าโดยทางวิชาการก็จะเรียกเป็น สัมปนาโดย ปกติบุกิสจะเป็นแบบหลังเต่า สาระก็จะแบบมีกระดูกอะไรอย่างเงี้ย แต่เล่มนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่ามีขอบคมสองข้างอย่างนี้ ถ้าหน้าตัดก็คือหน้าตัดหกเหลี่ยม อันนี้นานๆเจอทีนะครับ เล่มนี้ยังไม่เคยเปิดผิวใดๆทั้งสิ้น แต่ เราก็เห็นแล้วล่ะครับว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ใน ใบกริชเล่มนี้ มาดูกัน ถ้าล้างดีๆ ขัดลายดีๆ เล่มนี้ น่าสนใจนะครับ ทีนี้มาแนะนำนี่ก็คือผู้ครอบครอง เดิม ก็ อยากแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะครับ อันนี้ก็คุยกันได้นะครับ ติดต่อได้ทาง kukaromi ในทุกสื่อออนไลน์นะครับ ในชื่อเดียว kukaromi